นี่ สากเฮ็ดกับข้าว คนจ้า มาเด้อ สากเฮ็ดกับข้าว ผัดพริกแกงแซ่บ โอ้ กะอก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 อยู่นี่แหละ สิเฮ็ดกับข้าวนี่หว่า ไฟลุกบุ่มบุ่ม ไฟไหม้หม้อ ไฟไหม้หม้อค่ะทุกคนจ๋า ไฟไหม้หม้อ ก็เห็น เห็นบ่ ไฟไหม้หม้อ เรา มื้อนี้สิผัดหน่อไม้ส้ม ผัดหน่อไม้ส้มใส่ไก่ ผัดไก่ใส่หน่อไม้ส้ม เอา คือบ่เห็น มื้อนี้สามารถบ่มีอีหยังสิเฮ็ดให้เพิ่นกับ อู้ ฮ้อนหน้าแท้เด้อ โอ๊ย มันน่ารักเฮ็ดกับข้าวมา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มากินข้าวกับสาวมาเด้อ สาวมาสิแกงหน่อไม้ส้ม แกงหน่อไม้ส้มค่ะ กินแกงหน่อไม้ส้มนะสาวมาบ่ ก็จะเป็นหน่อไม้ส้ม โอ้ อันดับแรกฮ้อนหน้า ทุกคนจ๋า หน้าสามารถไหม้ พี่โอ๊ก อย่ามาเฮ็ดที่นี่โอ๊ก ไปเล่นหม่องใหม่ไป เสียงดังบ่ลูกปะ แสบหน้า สามารถแสบหน้า มาแม่นจังเด้อ หน้าไหม้ แล้วก็ฮ้อน ก่อไฟนะคะ มื้อนี้สิแกงหน่อไม้ส้มมาทุกคนจ๋า แกงหน่อไม้ส้ม โอ้ ส้มเนาะ แกงหน่อไม้ส้มค่ะทุกคนจ๋า สวัสดีสองท่านนะ สวัสดีสองท่านนะ มุสลิม บ่ได้มุสลิม สามารถขึ้นมา ขึ้นมาเฮ็ดกับข้าวนะคะ บ่ได้ฟัก ฟักบ่ ฟักบ่ขาด ตอนบักใหญ่ ยายบ่สบายมื้อนี้ มื้อนี้คนจ๋า สามารถสิคั่วมันแห้งๆ นะคะ คั่วแห้งๆ นะคะ สวัสดี 18 ท่านนะคะ สวัสดี 18 ท่าน มาเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้สามารถคั่วหน่อไม้ส้ม คั่วไก่ใส่หน่อไม้ส้มนะคะ สามารถก่อนสิใส่น้ำนะคะ แบบเราต้องทำให้ไก่สุกก่อนนะ ให้ไก่สุกก่อน อันดับแรกก็ไหม้ก่อนล่ะจ้า ฮะ เพื่อเอาไปผัด ใช่ สามารถแกงหน่อไม้ส้ม สามารถสิใส่ไอ้นี่ก่อน สิผัดไก่ซะก่อน มันคาว บางคนเขาก็ไม่ได้ทำแบบนี้นะคะ สามารถก็จะเฮ็ดตามสูตรสามารถนี่ล่ะนะ ก็ทำให้มันแห้งเลยนะคะ ทำให้มันแห้ง แล้วเนื้อมัน หอมบ่ทุกคนจ๋า หอมบ่ <laughs> ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะ ขอบคุณด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณนะคะ อันดับแรกก็คั่ว คั่ว คั่วใส่กระเทียมก่อนให้มันหอมๆ บางคนเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดคือสาวมาศดอกจ้า แต่สาวมาศจะเฮ็ด จะทำแบบนี้นะคะ จะเฮ็ดแบบนี้ มันเป็นสูตรของสาวมาศนี่แหละ น่าจะได้แล้วนะคะ นะคะ ได้แล้วนะคะ ได้แล้วนะคะ มันก็จะ เนื้อก็จะไม่แห้งเท่าไหร่นะคะ สวัสดี 23 ท่านนะคะ สวัสดี 23 ท่าน โอ้ย มื้อนี้สาวมาศฮ้อนหน้า ไฟลุกบึ้มๆ ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวเช้า มากินข้าวเช้านำสาวมาศเด้อจ้าเด้อ นะคะ สวัสดี 49 ท่าน โอ้ แสบตาคุณจ๋า <coughs> มันบ่แม่นเทื่อแรกของสาวมาศดอก มันเป็นหลายเทื่ออยู่ที่สาวมาศแบบว่า เวลาทำกับข้าวสาวมาศสิมาเคาะหัวนะ เพราะว่าสาวมาศมื้อนี้สระหัวมาเรียบร้อยนะคะ สระหัวมาเรียบร้อย สี่มื้อสาวมาศสระหัวเทื่อ โอ้ บ่แม่นนะคะ บ่แม่นนะ บ่แม่น <laughs> อันนี้สาวมาศก็สิปล่อยนะคะ ปล่อยให้นะเพิ่นฟดปุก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 ก่อนนะคะ ผมอยู่หนองบัวครับ สวัสดีค่ะ อ้ายขอจักซ้ำเนี่ย ได้จ้า เอาถ้วยมารอเลย สาวมาศก็สิใส่หน่อไม้ส้มจักหน่อยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ ฟดบุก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 ไปเลยนะ อ้าย จักหน่อยก็ได้กินนะคะ <coughs> จักหน่อยก็ได้กินแล้ว สาวมาศขออนุญาตตำบักพริกก่อน ยังสิบ่ตำ อาจบ่ตำดอกทุกคนจ๋า สาวมาศบ่ตำดอก แล้วเที่ยผู้เฒ่าเพิ่นกินนำบ่ได้นะ บ่ใส่หลาย ผู้เฒ่าเพิ่นสิจ่ม มันก็ใส่หลายแท้ มันเผ็ดปะจิว่า อย่ามาโอกโอกขึ้นนี่ ไปทางใหม่ไป มาโอกโอกอะไรอยู่นี่ โอกโอกโอกอะไร เป็นอะไรเธอมาร้องโอกโอกนะคะ ทุกคนจ๋า <coughs> อันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มนะคะ หน่อไม้ส้ม สาวมาศสิหาเฮ็ดอิหยังให้เพื่อนๆเบิ่งดีนะ หมู่จั่งสิมาหลายๆ สิเฮ็ด สาวมาศอยากกินอ่อมหนูจั่งซี้แหม แต่ว่าบ่มีไผมาเอามาสู่กิน บ่มีไผเอามาสู่กินเลย จักหน่อยสาวมาศสิพาเพื่อนๆไปเบิ่งในสวนนะ ผมอยู่หนองบัวลำภูครับ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ มาพี้แล้วจ้าเด้อ สาวมาศก็อยู่หนองบัวลำภูคือกันนะ อยู่หนองบัวลำภูคือกัน คือกันนะ มื้อนี้สาวมาศสิมาหั่น มื้อนี้สาวมาศ แต่ละมื้อสาวมาศเฮ็ดสารพัด โอ้ย อย่ามาขึ้นเถียง ไปเล่นซะก่อน เดี๋ยวสิได้กินดอก ไก่กินข้าวไปนี่แม่ ไป ไปเล่นซะก่อนไป เล่นซะก่อน เล่นซะก่อน จักหน่อยจั่งมา ข้างเคียง หากินไป นายไฟกะสิไหม้หม้อ <laughs> จักหน่อยไฟกะสิไหม้หม้อ สามารถเว้าโดน ผักอีตู่ลาวมาอยู่ไสแม่ มีสวนมีบ่ กับผักหอม ใบหอมอยู่ในอันสวนบ่ เดี๋ยวจักหน่อยสาวมาศสิพาเพื่อนๆเข้าไปในสวน ไปสะแวบสะแวบเบิ่งก่อนนะคะว่ามี แม่ก็บ่บอกมาศว่าอั่นบ่มี แมงลักอยู่เรือนมีอยู่ ปกติก็ใช้แก๊สเนาะ อันมื้อนี้สิมาอั่นเฮ็ดแบบอยู่นา ทุ่งอยู่นา ดังไฟจั่งซี้ล่ะจ้า ย้านไก่บ่สุก บ่สุกสามารถบ่กินเดะ บ่กิน บ่กินอีหลี แม่ไก่สิมาขวมบ่เนี่ย แม่แต่ตะไคร้ตะข่า
ตะไคร้แห้งมันหัวมัน
ใส่ ตะไคร้ใบมะกรูด บ่ใส่ บ่แซ่บ ตะไคร้อยู่ไส ตะไคร้แห้งเลยบ่
นะ
มาสิไปเอาตะไคร้สดมาตำปกปกปก สวัสดีค่ะ สวัสดีห้าท่านนะคะ อันดับแรก คุณยายบอกว่า โอ้ ตะไคร้แห้งนะ ตะไคร้แห้งโรยลงไปนะคะ โรยลงไปนะคะ โอ้ มักหลายใส่หลาย มักน้อยใส่น้อย ใส่หลายๆ แล้วก็ ใส่หลายๆ แล้วผู้เฒ่าก็สิเขี่ยออกเอง บ่แม่น สามารถนี่ล่ะสิเขี่ยออกเอง สามารถบ่มัก สามารถก็สิเขี่ยนะ เวลายำเข้าไปฮอด ยำไปจักคราวสามารถก็สิเขี่ยออก ก็คือตะไคร้นี่ล่ะจ้ะ แต่ว่าก็ขาดไม่ได้นะ ขาดบ่ได้นะคะ ขาดบ่ได้ก็คือตะไคร้เนี่ย เฮ็ดกับข้าวบ่ได้ แต่แม่นนานสุก ยังเป็นแดงๆ อยู่เนี่ย ตอนใหญ่โพด มื้อนี้สามารถฟักตอนใหญ่โพดนะคะ คือบ่ตอบคอมเมนต์ เอ๊ะ ขอจักซ้ำแหน่ สามารถก็ตอบแล้ว อิหยัง คอมเมนต์ในไทม์ไลน์ โอ้ บ่ได้มีเวลาจับโทรศัพท์เลยอ้าย วันที่สามารถขึ้นไลฟ์อะ ขึ้นไลฟ์ยามมื้อคืน ณ คืนนั้นแหละ สามารถก็ไปเก็บศพ <laughs> มีสองเคสยาวเลยนะคะ ทุกคน คันทุกคนไปเห็นอยู่ในอันวิดีโอของสาวมาศ ไลฟ์สดของสาวมาศนะคะ ที่ลงไป สาวมาศก็ได้ไปเก็บสมองให้ เก็บสมองนะคะ กะโหลกกะแตกนะคะ คือร้าวไปหมดเลย สภาพศพเบิ่งบ่ได้นะ มื้อนั้นบ่ได้นอน มื้อวานนี้บ่ได้นอนฮอด 3 โมงเช้ากักค่ะทุกคนจ๋า 3 โมงเช้า มื้อวานนี้สาวมาศก็ออกจากเวรมา ก็ออกเวรมา สาวมาศก็มาตัดอ้อยซอยยายนะ บ่ได้มีเวลานอนดอก ก็เลยบ่ได้ไลฟ์สดยามมื้อคืนเลย น็อกเอาท์นะคะ น็อกเอาท์ น็อกเอาท์ สามารถน็อกเอาท์ เพราะว่าหยัง เพราะว่าไปเก็บศพให้คุณตา ลาวเมาเหล้า รถพ่วงอ้อยก็เลยลากลาว ก็เลยคว่ำนะคะ เมื่อวานนี้นะ ระยะตอนเกิดเหตุก็คือตี 2 ค่ะทุกคนจ๋า ตี 2 แล้วแหละ ตี 2 เอ้า คือว่าบักเทาตายแล้ว ลูกแม่นี่คือสีเทาอยู่ ขาคืองามแท้ ได้มาเบิ่งดู เอ้า คือเป็นเทาอยู่ ลูกตัวใดแม่ ไก่ตีสาวมาศอุตส่าห์ขอมาอย่างดี จั่งใดจั่งหมากัด บ่ไหว บ่ไหว หมากัดตายหมดแล้ว สวัสดีห้าท่านนะ สวัสดีห้าท่าน ผู้ใดบ่เข้ามาบ่ได้กินแกงหน่อไม้ส้มสามารถเด้อ อันดับแรกก็ฝอยก่อน เครื่องปรุงอยู่ไสล่ะ <coughs> ผงนัวสามารถอยู่ไส ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยนะ นี่ก็จะเป็นผงนัว ผงนัวคุณตา ป๊าด คือซื้อมาไว้หลายแท้ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายนะคะ ใส่เลยก็บ่แซ่บ สาวมาศใส่อิหยังก่อนเนี่ย เดี๋ยว ฟ้าวนำ อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว เรายังไม่ได้ใส่หน่อไม้ส้มเลย ถ้าหน่อไม้ส้มเข้าไปเค็ม ทุกคนจ๋า บ่ส้มดอก อันดับแรกก็เค็ม โอ้ย อย่าฮ้อง แม่ไลฟ์สดอยู่ เดี๋ยวจั่งฮ้อง เดี๋ยวจะให้ FC เบิ่งน้องหมานะคะ น้องหมานะคะ น้องหมา ใส่หลายบ่ แม่มักหลายบ่
แม่สมคือเดียวเดียว
<laughs> มันไลฟ์สด
แกงน้องใหม่ยังไงมันแกงโดนแกงได้ใส่ไฟอยู่
โอ้ มันหัวแต่ฟักไก่แล้ว
โอ้ยไม่สมก็หัวพร้อมกับไก่
บ่ มัด เฮ็ดแบบมัด มัด
โอ้ยว่ามันสิได้กินดอก
เอามาไลฟ์สดแหม สวัสดี 33 ท่านนะคะ คุณยายถ่ากินอยู่ สาวมากะลีลา โอ้ย รู้จังซี่เสีย อันดับแรกแต่คั่วไก่พุ้นล่ะ มันจั่งสิโดน เออ ใส่หมดบ่เนี่ย
ใส่เบิดกระซักขวดน้อยๆ นี่
ใส่แล้ว
มันกินดอกตัวน้ำไม่ส้ม
ต้มหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มก็เค็ม
เออ ใส่เกินไป
ก็เค็ม เค็มก็เค็ม
เข้มแล้วล่าง
ยายว่า ล้างแล้ว มาล้างแล้วล้างสามน้ำแล้ว
ล่างสามน้ำพุ่นน่ะ ล้างแล้วก็ปั้นออกล้างแล้วก็ปั้นออกบ่แม่นล้าง
ก็ที่แรกมันเค็ม ล้างแล้ว
ซื่อๆล้างแล้วปั้นออกดีๆ
ปั่นแล้ว ก็มาเลยบ่ทันได้ปรุงไง ก็มันเค็ม สวัสดี 21 ท่านนะคะ สวัสดี 21 ท่าน
เออ รอบสองอันเนี้ย
เจ้าบ่เคยฮักได้เลย
ไปเรียน
โอ้ย อ้ายหาเว้าไปเนาะ สาวมาก็ฮัก FC ทุกท่านนั่นล่ะ
อืม
<laughs> ออกหัวหน้า ออกหัวหน้า ฮ้อง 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 ฟด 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 ก็ได้กินแล้ว <coughs> ให้กินแต่แซ่บไป
กินเลย ไม่อยากหมอฟาดลงไปลงไปลงไป
ฝนมีดให้บ่เนี่ย ฮะ ทุกคนจะเบิ่งแกงหน่อไม้ส้มบ่
อันไฟนั่นแหละยัดเข้าไปหลายๆ
สามารถสิฝน ยันแล้ว เดี๋ยวก็ลุกแล้ว
โอ้ย
แล้วสามารถสิบ่ให้กินแกงหน่อไม้ส้มนำเด้ เดี๋ยวเด้อ สามารถสิฝนมีดให้คุณยายก่อน
เหลืองอยู่